สวัสดีครับ วันนี้ ร้านเจมบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่ครับ มานำเสนอครับ คันนี้เป็น Kawasaki ZX10R ครับ ตัวลาย KRT นะครับ คันนี้เป็น ตัวโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นตัวใหม่นะครับ คันนี้เป็นฝาแดงนะครับ เครื่องดำฝาแดง ปีค.ศ. 19 นะครับ จดทะเบียนปี 21 นะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบครับ คันนี้สวยๆครับ สภาพ ใสมากครับคันนี้ เดี๋ยวผมไล่ของแต่งให้นะครับ คันนี้ของแต่งเยอะพอสมควร ครับ ก็หลักๆก็จะมีท่อนะครับ เป็น slip-on นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ติดสติกเกอร์ SC ไว้เฉยๆนะครับ เป็นไทเทเนียมขึ้นมานะครับ คอเดิมก็เป็นไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับ พอ ใส่ตัว slip-on ขึ้นมาก็จะเป็น full ไทเทเนียมเลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดอกล่างแต่งนะครับ ติดสติกเกอร์สวยๆนะครับนี่ครับเป็นอกล่างแต่งนะครับ แบบอกเต็มนะครับ แล้วก็จะมีพวกคาร์บอนนะครับ นะครับ ก็จะมีพวก subframe นะครับ พวก ครอบเฟรมคาร์บอนนะครับกันรอยถังฝาถังน้ำมันแต่งนะครับของ TWM นะครับ อันนี้เป็นกันสะบัด Öhlins จากโรงงานครับเป็นไฟฟ้า ก็จะมีพวกไล่น็อตแต่งนะครับนี่ครับเป็นน็อตสีน็อตแต่ง นะครับ ไล่น็อตแต่ง เกือบทั้งคันนะครับ นะครับ น็อตแต่งสีแล้วก็มีพวกกันล้ม นะครับ ซ้ายขวานะครับอันนี้นะครับ มี quickshift ให้ขึ้นลงจากโรงงานนะครับ เกียร์โยงคามุยิครับ แล้วก็พวก ครอบ โซ่นะครับ พวกคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นงานหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ อันนี้สวยๆครับเป็นบังโคลนหลัง แต่พวกนี้เป็น pure คาร์บอนนะครับ ด้านหน้าก็อันนี้เป็นปีกนะครับ เป็นลายคาร์บอนนะครับ ปีกด้านหน้า นะครับ รถดูมีทรงมากครับ บังโคลนหน้าคาร์บอนครับ กันล้มนะครับกันล้มมันจะมีด้าน หน้าด้านกลางนะครับ แล้วก็ จะมีด้านหลังนะครับ ตรงนี้ครับตรง swing arm มีชิล Zero Gravity ครับ นะครับพวกไล่น็อตแต่งสวยๆ ก็มีอุดกระจก มีไฟเลี้ยวในตัวครับ การ์ดแฮนด์แต่งครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากจะเป็น ชุดคาร์บอนนะครับ แล้วก็ ไฟท้ายแต่งแบบไฟเลี้ยวในตัวเป็นของ MD ครับ อันนี้มีกล้องด้วยให้ด้วยนะครับ นะครับ กล้องด้านหลัง แล้วก็กล้องด้านหน้า นะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับกล้องใช้งานยังไง นะครับมันจะมีกล้องให้ข้างหลัง นะครับ นะครับ จะมืดๆนิดนึง นะครับจะเป็นกล้องนะครับทำงานแสงเข้านะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ เป็นกล้องโอเคครับ ไฟท้าย สวย ลายสวยครับรถแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุล้มชนนะครับ 100% ครับ ยางก็เป็นยางเดิมโรงงานครับดอกเต็มๆครับ นี่ครับดอกยังเหลือ เส้นยังมีครับ นี่ครับดอก ดูแล้วก็มีสปูนครับสปูนยกล้อหลัง นะครับคันนี้มาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้รถสวยๆประมาณนี้ วิ่งมาเพียง 6,500 กว่าโลครับ รถมีบุ๊กสวิตให้นะครับกุญแจมี2ดอกนะครับ รถมือเดียวนะครับ สภาพสวยมากครับ ZX10 นานๆจะมีสวยๆแบบนี้เข้ามานะครับ โอเค สตาร์ทให้ฟังครับ นี่ไฟ ABS นะครับออกตัวดับปกติ รอบเครื่องปกติ โอเคครับ เดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันครับ เสียงเร้าใจมากครับ โอเค คร่าวประมาณนี้ ระบบโหมดอะไรใช้ได้ปกติหมดนะครับ นะครับ ก็เป็น traction ปิดได้นะครับ ปรับได้ quickshift มีขึ้นลงจากโรงงานนะครับ traction มี 5 ระดับ นะครับ โหมดอะไรปรับได้ปกติครับ DF ML นะครับ ปรับค่าต่างๆนะครับ โอเค โอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คันนี้ ผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ 439,000 บาทนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ หาโอ้โห หาแบบกว่าจะหาได้นะครับ ก็คือสภาพใสกริบนะครับ ดูคอท่อนะครับ เป็นสีรุ้งไทเทเนียมนะครับอ๋อมีการ์ดหม้อน้ำให้ด้วยนะครับด้านใน โอเค รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 439,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์อะไรได้นะครับ เงินสดก็ต่อรองกันราคากันได้นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0942264675 นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ